รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับผมบอย ปกรณ์นะครับผมขอต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่เกมที่เต็มไปด้วยการลับสมองประลองปัญญาพร้อมความฮาแบบจัดเต็มนะครับใน Davinci เกมถอดรหัส อีกแล้วนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมฮะวันนี้ผมยืนแบบโดดเดี่ยวเดียวดายอีกแล้วไอ้แจ็คครับ เหมือนเคยครับตอนนี้คุณผู้ชมฮะไอ้แจ็คเข้าโรงพยาบาลอีกแล้วนะครับไปรักษา ล่าสุดเป็นโรคอะไรรู้ไหมฮะ หนองในขึ้นสมอง หนักมากหนักมากนะฮะก็ยังไงทุกคนช่วยภาวนานะฮะให้แจ็คหายไวๆนะครับแต่ไม่ต้องห่วงวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวแน่นอนนะครับผมต้องมาพร้อมกับพิธีกรคู่หูคนใหม่ของผม อยากรู้หรือยังครับว่าเขาเป็นใคร ถ้าอยากรู้นะฮะไปเจอเขากันเลยครับซาร่าโฮเลอร์ ทางนี้ฮะทางนี้ครับ
เฮ้ย
เอ๊ะ
อันนี้
ทานโทษอันนี้เป็นเสียงโห่ร้องของความรัก
คะ
หรือว่าความเกลียดชังที่มีให้คุณฮะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันคือตอนแรกนึกว่ามารายการ Davinci เด็ก อ้าวตายแล้วไอ้แจ็คบอกว่าให้มา Davinci เด็ก
อ้าว ถ้าอย่างนั้นนะครับวันนี้ก็ขอบคุณคุณซาร่ามากนะฮะเชิญกลับบ้านได้ครับ
แต่เดี๋ยวก่อนไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เพราะว่าได้ข่าวว่าแจ็คบอกว่าให้มาแทนหน่อยนะคะเขาบอกว่าวันนี้เป็นธีมเกี่ยวกับนี่เลยคอสเพลย์
ถูกต้อง
วันนี้ก็เลยแต่งมาคอสเพลย์เป็นแจ็ค
อ๋อ
ค่ะอันนั้นแจ็คแฟนฉัน
อันนี้แจ็คอะไรฮะ
แจ็คแฟนเธอ
เราเนี่ยแบบ
นิดๆหน่อยๆเบาๆ
เราก็มีแฟนแล้วแบบ
กรุบกริบกรุบกริบ
นิดๆมีความสุขโอเควันนี้นะฮะมีเสียงเรียกร้องมาจากแฟนๆรายการนะครับว่าอยากจะเห็นอะไรที่แบบว่าเป็นสีสันมีความแปลกใหม่แตกต่างจากเดิมบ้างนะฮะวันนี้เราก็เลยเชิญผู้เข้าแข่งขันของเราครับอยู่ด้านหลังนะฮะเรียกว่าวันนี้เป็นธีมคอสเพลย์
ถูกต้อง คอสเพล โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห โอ้ โอ้โห
หนักมากหนักมาก
หน้ากากโอ้ยเขามาด้วยนี่มาเต็มมากเลยนะคะนี่เป็นตัวปีศาจที่ตามควบคุมแอลอยู่
ใช่ ใช่
เรารู้ว่าเขาชอบกินอะไร
กินอะไร
แอปเปิล
ทำไม
เขาก็
อ๋อในเรื่อง
ในเรื่องเขาชอบกินแอปเปิล
โอ้ยอ่านเหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่าไม่ใช่เรื่องแอลนะเรื่องโน้ตบุ๊ก
ดู <laughs>
อันนี้สรุปคุณแต่งคอสเพลย์มาเหมือนกันวันนี้เป็นคุณซาร่า
ใช่ค่ะ ในรายการดาวินชีเด็ก
ถอดหน้ากากออกมาถอด
น่าจริงนี่น่าจริงน่าจริง
โอ้น่าจริง
สวยจริงด้วย
ติดตามคุณซาร่ามานาน
ติดตามคุณบอยมานานเหมือนกัน
พอมาเห็นตัวจริงไม่น่าเจอ
<laughs> ไม่ต้องพูด
ไม่ต้องพูดอ้าว
ไม่ต้องพูด
วันนี้นะครับผู้แข่งขันของเราพร้อมแล้วด้านหลังแต่ยังขาดหัวหน้าทีมสตีล
พร้อมแล้ว ใช่ค่ะ
ผู้แข่งขันยังเด็ดขนาดนี้หัวหน้าทีมสตีลเด็ดขนาดไหนครับคุณซาร่า
บอกเลยว่าเด็ดซะจนต้นไม้ร่วงหมดเลย
เขาบอกว่าหัวหน้าทีมสตีลของเราคนนี้เนี่ยแบบ
เชิญ ค่ะ import เข้ามา
import ไม่ใช่แค่ import อย่างเดียว
ใช่ ค่ะ
in love เลย เขินว่ะเฮ้ยเขินนะขอเชิญนะฮะหัวหน้าทีมซีลนะครับผม จียอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอันยองอันยองอันยอง
เมื่อกี้มุก
เมื่อกี้เตรียมมามุกเมื่อกี้เตรียมมา
มกค่ะมก
นี่คุณเขาคอสเพลย์มาเป็นนี่วิลมา
วิลมาวิลมาใช
ในเรื่องอะไรในเรื่องอะไร
่ ฟรินสโตนไงคะ
อ๋อฟินโตที่
เอ๊พอ
ใช่
เป็นเรื่องของอะไรครับจียอน
ฟรินสโตนน่ะเหรอ
ใช่
ก็เป็นเรื่อง Stone Age ไง
อ๋อ่
ใช
ชุดของเขาอ่ะจริงๆแล้วเขาคอสเพลย์มาจริงๆแล้วตัวจริงเป็นสีเหลืองแต่ด้วยความที่
ฮะ
ใช่
เขา in love ไง
อ๋อ
ชุดมันก็เลย
ผู้แข่งขันพร้อมแล้วนะครับหัวหน้าทีมซีลก็มาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราไปแข่งขันกันดีกว่านะครับเชิญจียอนนะครับที่แท่นซี
เย้
ล
ไปหาพวกเลยไปหาพวก
สู้ๆ
อ้าวแข่งขันกันนะฮะตอนนี้ผู้แข่งขันพร้อมแล้วนะครับซึ่งคุณจียอนจะเป็นคน random นะฮะผู้แข่งขันคู่แรก
ค่ะ ค่ะ
เชิญเลยครับคุณจียอน
โอเค random มาเลยค่ะ
โอเค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็น character อะไรอะคะ ปั๊บ
เป็นคิริโตะครับ
คิริโตะ
ใช่ฮะ
อยู่ในเรื่องอะไรอะ
Sword Art Online ฮะ
คืออะไรอะ
เป็น <laughs> มันเป็นอนิเมะเกี่ยวกับออกไปทางแฟนตาซีกับแอคชั่นนะฮะ
อ๋อ ปกติชอบแฟนตาซีอะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ วันนี้พร้อมไหมคะ
ก็ตื่นเต้นนิดนึงฮะ
อ๋อ เต็มที่เต็มที่นะคะ
<laughs> ได้ครับขอบคุณครับ
อ่ะ
เอาขออีกคนนึงขออีกคนนึง
ค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว random ค่ะ ไปสวย
มาแล้ว
สวยอ่ะ
จากเรื่องอะไรคะเรื่อง
มาคอสฟอนเทียค่ะ คอสเป็นเชอริวโนม
เป็นนักร้อง
เป็นนักร้อง
เป็นนักร้องค่ะ เป็นไอดอล สวยด้วยร้องเพราะด้วย
เก่งมากเก่งมาก
ชอบความมั่นใจมาก จุดนี้
โอเคตอนนี้ได้2ท่านไปแล้วนะครับเจอ2ท่านครับด้านล่างเลย
ไปค่ะ
มาเลยครับคู่แรกของเหล่าคอสเพลย์ประเดิมด้วยคู่ระหว่างคุณปั๊บคิริโตะกับคุณมิ้วเชอริวโนมมาชมกันครับว่าลีลาการถอดรหัสของคอสเพลย์คู่นี้จะสนุกสนานแค่ไหนครับ
ก่อนอื่นนะครับขอเสียงกำลังใจให้2คนนี้นะครับส่งเสียงมา ไม่แน่ใจว่าระหว่างลูกทีมกับหัวหน้านะครับใครติงต้องกว่ากัน ไหวไหมจียอนไหวไหม
ไหวค่ะเป็นเรื่องปกติ
เป็นเรื่องปกติเหรอ
ใช่ค่ะดีมากลูก
โอเคเริ่มต้นนะฮะทั้งปั๊บและมิวนะครับจะมีคะแนนสะสมนะครับคนละ 5,000 คะแนนข้อแรกลงตรงกลางมาครับคนละ 1,000 คะแนนนะครับตอนนี้รหัสภาพของเราพร้อมไหมครับซาร่า
พร้อมค่ะ
แน่นะ
แน่
แน่ครับ
เดี๋ยวช่วยใบ้เดี๋ยวช่วยใบ้
ได้เลยนะฮะถ้ารหัสพร้อมแล้วนะครับแข่งกันเลยนะครับรหัสภาพแรกนี้นะครับมูลค่าอยู่ที่ 2,000 คะแนนนะฮะมี4พยางค์ครับ4พยางค์ถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพมา
และรหัสภาพแรกจะเป็นใครที่ชิงคะแนนนำขึ้นไปก่อนนั้นช่วงหน้าเราจะกลับมาสนุกกับคู่นี้กันครับ สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมันพีที ข้าวไทยตราพันดี รีวองซอยเกิดจากนมถั่วเหลือง
4พยางค์ครับ4พยางค์ถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพมา เอาแล้วปั๊บกดแล้วนะครับและปั๊บตอบว่า
สลบสลายฮะ
สลบสลายนะครับคำตอบนั้น ถูกต้อง โอ้โห มาแล้วร้อนแรงมาก
คุณเก่งมาก
โอ้เก่งจังเลยอ่ะ
คุณฮิโรตะคุณเก่งมาก
คิริโตะ
คิริโตะ
อะไรนะเมื่อกี้
คิริโตะ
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 ใช่ครับ
มาดูเฉลยกันนะครับภาพแรกคือเขากำลังสระผมอยู่นะครับภาพที่2เนี่ยผีเขากำลังหลบมีดอยู่นะฮะภาพที่3สระว่ายน้ำสุดท้ายคือน้ำไหลนะฮะก็เลยเป็นสลบสไลนั่นเองนะครับ 2,000 แรกครับปั๊บได้ไป
ยอด
เอาแล้วมิวเราไม่ได้แล้วนะ เราต้องขอพรจากไม้ทองคำของเราหน่อย
ลำ
มีท่าไหมมีท่าไหม
มีท่าเด็ดกว่านี้ไหม
กล้องอยู่ไหนคะ
กล้องอยู่ไหนกล้อง
อยู่นั่น
กล้องมีเล่นกล้อง
พอละกล้องแตกแล้วพอแล้ว
โอ้มีอันนี้ด้วย
ฮะนี่มีอันแค่นี้นี่ของจียอนเป็นไง โอ้นี่เป็นไง ใช่ไหมจียอนใช่ไหมนะ หลังจากมิวขอพรแล้วนะครับตอนนี้มิวนะครับมีอยู่ 4,000 คะแนน
ค่ะ
นะครับผม มิวเรียกกี่คะแนนดีครับ
ขอ 1,000 ก่อนค่ะ
1,000 ก่อนนะครับข้อนี้ตรงกลางอยู่ที่ 2,000 คะแนนซาร่าว่าไงฮะ
ได้นะได้นะเริ่มต้นดี
ได้นะฮะ
น่ารักน่ารักก่อน
นะครับกับรหัสภาพที่มี2พยางค์และเป็นคำผวนครับ คำผวนนะฮะถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพมา มานะฮะปั๊บกดแล้วครับและปั๊บตอบว่า
สารยันสัญญาณครับ
สารยันสัญญาณถูกต้อง ข้างบนก็กดสติลกันละนาวเลยนะฮะแต่ว่าปั๊บได้ไปก่อนนะครับภาพแรกคือรูปสารนะครับภาพที่2คือผ้ายันนะฮะสารยันก็ผวนเป็นสัญญาณนั่นเองนะครับ 2,000 คะแนนนี้ครับไปอยู่ที่ปั๊บครับ มาแล้วมิว เขานำอีกแล้วนะฮะ
ไม่ได้ผลเก็บแป๊บ
มิว พี่จีว่าต้องเอาอันนี้ไป
โอเค
ขอเป็นแบบนี้ดีกว่า
เราลองขอพรด้วยอันนี้สิ โอเคมิวครับตอนนี้นะฮะเรามี 3,000 นะครับข้อนี้มิวจะเป็นคนเรียกนะครับเรียกเท่าไหร่ดี
จะเรียก 1,000 ค่ะ
คิดนาน
โอเคข้อนี้ตรงกลางอยู่ที่ 2,000 คะแนนนะครับรหัสภาพนี้นะครับมี2พยางค์ครับ2พยางค์ถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพมา อ้าวมิวแล้วนะฮะมิว และมิวตอบว่า
กะ ชก
กะชกนะครับผมคำตอบนั้น
ไม่ใช่
ยังไม่ใช่นะครับ อ้าวปั๊บกดเหมือนกันนะฮะคำตอบว่า
กระชอกฮะ
กระชอกนะครับคำตอบนั้น ถูกต้อง
ตื่นเต้นไปตื่นเต้นไป
มิวตื่นเต้นไปหน่อยความจริงเหมือนรู้แล้วถอดรหัสจะมาถูกทางแล้วนะครับผมจียอน ข้อนี้ตอบได้ไหมฮะเข้าใจไหมฮะ
อันแรกตอบได้ค่ะแล้วก็อันที่
อันแรกคือหน้าเป็นกระครับผม
แล้วก็อันที่สองก็คือเป็นชิง
ครับผม
แล้วก็อันที่สามคือหัวนม
เราเลยจะตอบว่า
กราชิงหัวนม
กะชิงหัวนมฟังแล้วกลัวหายเลย
กลัวหายมากเลยกะว่าจะมาชิงหัวนมเราไป ต้องปิดก้อนเทปดีๆเฉลยภาพแรกคือหน้าเป็นกระนะครับภาพที่สองคือฉอฉิงนะสุดท้ายคืออกเขียนรวมกันนะฮะอ่านใหม่ก็คือกระชอกนั่นเองนะครับและ
ต้องปิดดี
2,000 คะแนนนี้นะครับไปอยู่ที่ปั๊บครับ โอเคมิวเริ่มใกล้ความเป็นจริงแล้วนะครับลองตั้ง
ตอบไม่ได้ทุกข้อเลยอ่ะ
นะครับ
คืนแม่
ใจเย็นใจเย็น
คืนแม่ค่ะ
ทำไมไม่ได้อ่ะ
มันไม่ศักดิ์สิทธิ์มันไม่ศักดิ์สิทธิ์
ตื่นเต้นไปตื่นเต้นไป
ตอนนี้มิวมี 2,000 นะครับและข้อนี้มิวจะเรียกกี่คะแนน 2,000 ไปเลยเปล่า
2,000 2ก็ได้ค่ะ
2,000 ไปเลยเอาแล้วบอกว่าจะเอาคืนนะครับข้อนี้ตรงกลางอยู่ที่ 4,000 นะครับมิวดูดีๆนะฮะปั๊บด้วยนะครับ และมิวต้องตอบไปถูกในข้อนี้เท่านั้นนะครับเพื่ออยู่ต่อนะครับกับรหัสภาพที่มี3พยางค์ทีมซิลดูให้ดีครับ3พยางค์รหัสภาพมา
คุณมิวจะรอดพ้นจากเงื้อมือของคุณปั๊บหรือไม่นั้นช่วงหน้ามาให้กำลังใจเธอกันต่อสักครู่เดียวครับ สนับสนุนโดยโอวันติน ลอรีเอะซูเปอร์อัลตร้าสลิมคู่ เครื่องดื่มลิโพ
3พยางค์ทีมซิลดูให้ดีครับ
ใจเย็นนะ
3พยางค์รหัสภาพมา มีคนซีลครับ โอ้ย มิวกดก่อนนิดเดียวนะฮะถ้าตอบถูกมิวอยู่ต่อครับมิวตอบว่า
ลูก ลูก ลูก
หมดเวลานะครับผม ปั๊บกดแล้วนะฮะ ตอบว่า
ผลพลอยได้ครับ
ผลพลอยได้นะครับคำตอบนั้น เข้ารอบไป โอ้มีคนเซลตอบได้ไหมคะ ตอบได้นะผลพลอยได้เหมือนกัน ภาพแรกเนี่ยก็คือชี้ไปที่ผลนะครับของผลไม้นะครับผมภาพที่2นะฮะคือพี่พลอยเชอร์มานนะฮะสุดท้ายเป็นได้
ตรงตัวเลย
นะครับก็เลยเป็นผลพลอยได้ นะฮะและผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับผมน้องปั๊บ อ่ะจียอนครับ
ครับ
ใครจะลงมาเจอกับใครขอท่าเด็ดๆ
โอเค Flintstone Mr. Flintstone อ้าว random มาเลยค่ะ
โอเค
สวัสดีค่ะพี่โฟลก
ผมชื่อโฟลก
โฟลกครับ
เป็นมาจากเรื่องอะไรอะคะ
การ์ดไฟแวนการ์ดครับ
คืออะไรอะคะ
เป็นการ์ตูนแนวการ์ดเกมครับผม
อ๋อ แล้ว character นี้มีพลังอะไรอะคะ
ก็เป็นพวก เด็กที่มันเกเรประมาณเกเรช่วงตอนแรกแล้วก็เป็นตอนหลังๆก็เป็นพวกตัวดีมา
อ๋อตัวดี
ครับผม
โอเกเรแล้วก็ตัวดีอ้าวเหมือนพี่บอยนี่
ครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
ตอนแรกเกเร
อ๋อตอนแรกก็เกเรหรือว่าตอนนี้ก็ยังเกเร
สุดท้ายก็ดีแล้วไงสุดท้ายก็ดีแล้วไง
อ๋อโอเคค่ะอายุเท่าไหร่คะ
18 ครับ
จริงเหรอ อ๋อ
ใช่
หน้าไปเหมือนกันนะ
เป็นน้อง
18เหรอ
ตอนนี้ได้น้องโฟกหนึ่งคนแล้วครับพี่ยอนครับอีกหนึ่งคนเลยครับ
มาเลย random มา
เอามา
มา
โอ้โห นี่จียอนไปใกล้จียอนไปใกล้
โอ้ย
อันนี้มาจากเรื่องอะไรครับเรามาจากเรื่องอะไรฮะ
พูดเร็ ซาดาโกะ The Ring ค่ะ
The Ring
ที่ออกมาจาก น้ำ
ออกมาจากทีวี
ไม่
ซาดาโกะที่ออกมาจากห้องน้ำใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ออกมาจากรูอะรูน้ำ
บ่อน้ำบ่อน้ำ
บ่อน้ำบ่อน้ำ
เรียกเป็นรู
มีท่าไหมมีท่าไหม
รูน้
มี
เขาก็ออกมาได้เหมือนกันนะครับ
ขอท่า
เวลาออกจากบ่อน้ำมีท่าไหม มาแล้วเอาแล้วอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยได้ได้ได้ เฮ้ย
อะไร
จียอน คุณต้องให้เกียรติซาดาโกะด้วยเขาเป็นผีต้องกลัวเข้าใจไหม
คุณต้องกลัวเขาด้วย
มองนู่นน่ากลัว
อ่ะตอนนี้ได้โฟล์กนะครับกับกิฟต์นะครับผมเชิญสองท่านครับด้านล่างเลย
มาสนุกกันต่อกับคู่ระหว่างคุณโฟลกกับคุณกิฟต์ซาดาโกะซึ่งจะเป็นใครที่ออกตัวการถอดรหัสภาพได้ดีกว่ากันนั้นไปชมกันเลยครับ
เริ่มต้นนะฮะโฟลกกับกิฟต์จะมีคะแนนสะสมนะฮะคนละ 5,000 คะแนนนะครับผมข้อแรกครับลงตรงกลางมานะครับคนละ 1,000 คะแนนนะฮะรหัสภาพแรกนะครับมูลค่า 2,000 คะแนนนะครับผมมีทั้งหมด 4 พยางค์4 พยางค์นะครับ ถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพ มา
โอ้ สี่พยางค์นะคะสี่พยางค์
มีคนซิลนะครับตอนนี้ ฟังคำใบ้ให้ดีนะครับผมให้ดูว่าภาพแรกมันคือรายการประเภทไหนครับ และภาพที่2คือประเภทไหนครับและให้ดูตำแหน่งของมัน ภาพแรกคือรายการอะไรนะครับประเภทไหนนะฮะภาพที่2บุพเพสันนิวาสคืออะไรครับ และดูตำแหน่งของมันครับ
ใช่แล้วมันอยู่ตรงไหน ของกันและกัน10แล้วครับ เราดู
อ้าวไม่มีใครตอบได้นะฮะแน่นอนนะครับสิทธิ์ซิลตกเป็นของน้องเบอร์9ชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะชื่อเรค่ะ
เรเอาเป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิงค่ะแต่ว่าคอสเพลย์เป็นตัวละครผู้ชาย
โอเค เรครับข้อนี้ถ้าตอบถูกนะฮะได้ไปก่อนเลยนะครับ 2,000 บาทเรตอบว่า
ละครหลังข่าวค่ะ
ละครหลังข่าวนะครับ ถูกต้อ ภาพแรกคือเป็นรายการข่าวภาพที่2เป็นรายการประเภทละครนั่นเองนะครับทีนี้ละครเนี่ยอยู่หลังข่าวก็เลยเป็นละครหลังข่าวนะฮะ
ค่ะ
2,000 แรกไม่มีใครได้ไปนะครับแต่กลายเป็น 2,000 บาทนะครับน้องเรได้ไป
สุดยอด
โอ้โห ข้อต่อไปครับต้องลงตรงกลางมานะครับคนละ
ครับ
1,000 คะแนน
อือฮึ
นะครับตรงกลางอยู่ที่
ใช่
2,000 คะแนนนะครับมี1พยางค์ครับ
อืม
1พยางค์เท่านั้นนะฮะถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพมา
อุ๊ย
แหมคู่นี้คงต้องเก็บไปชมกันต่อในสัปดาห์หน้ากันแบบเต็มๆแล้วล่ะครับและยังมีเหล่าคอสเพลย์ที่น่าสนใจอีก12ท่านที่กำลังรอจะลงมาดวลการถอดรหัสภาพกันจะเป็นตัวละครจากหนังการ์ตูนเรื่องอะไรบ้างนั้นติดตามชมกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 5 โมงเย็นสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ